ไม่น่าเลยกู
สวัสดีครับ ชื่อโอมครับ อายุสิบสิบหกปี
จะสิบเจ็ดแล้ว
ครับอยู่ม ห้า นะครับ
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
ฮะ ครับผมก็ขอให้ทริปนี้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยมีอารมณ์ร่วมแบบว่าคลิปนี้สนุกนะครับ
ขอให้ทริปนี้สนุกนะครับ
เฟรชหน่อย
ใช่ขอบคุณครับผม
เอ่อ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม กับผม นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หนึ่ง แยก อ่าก็ ขอให้ทุกคน อ่าตั้งใจสูบตามนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับทริปนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่ดำนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับผม 你好 Hello Selamat Selamat datang ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับทริปนี้นะครับผม สวัสดีครับ ชื่อพีคนะครับ ก็ใครไม่รู้จักกันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
รอใครอ่ะ
น้องบูม
ให้ให้เราไปแนะนำไหม
เออไปบอกเขาจะกลับกัน
เดี๋ยว เราต้องลง
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้ก็ อ๋อแนะนำตัวนะครับผมก็สวัสดีครับชื่อบูมนะครับ มาจากอุดรนะครับผมก็ เอออยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขสนุกสนานกับทริปนี้นะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณน้ากับพี่สาวของพีคด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
คือคือบินลงมาจากอุดร อ๋อ